พร้อม
พร้อมนะคะ
นะคะ
เลย
อ่ะหลิงออมค่ะ
เริ่มค่ะ
EP แรกค่ะ เมื่อคืนนี้เป็นยังไงบ้างได้ดูพร้อมกับทุกคนหรือเปล่า
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อก็คือพวกเราอ่ะซ้อมงานนี้กันอยู่ก็เลยไม่ได้ดูแต่ว่าเราดูย้อนหลังเอาค่ะ
เออ
ใช
กระแสก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเทรนด์
่
X อันดับหนึ่ง
เอกอันดับหนึ่ง
X อันดับหนึ่ง
อืมเย
ตอนนี้ได้4 ล้าน 4 ล้านแล้วนี่ใช่ไหม4
้
ล้าน interact หรืออะไรสักอย่างอ่ะ
พี่แจ็คเก็ต รู้สึกยังไงบ้างคะ
หนูเหรอหนูพี่
ใช่
พี่แจ็คเก
แจ็คเก็ตเห
พี่แจ็ค
ต
รอ
เก็ต
ทำไมหนูชื่อพี่แจ็คเก็ตอ่ะ
ฉันเรียกเธอในเรื่องว่าพี่แจ็ค
เขา
เอาเหรอ
เก็ตใช
อ่ะ
่เออ
คน พูดถึงลุคเคนโดเยอะมากรู้สึกยังไงตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
ตอนถ่ายทำเหรอคะ ดูเหมือนง่ายแต่ว่ายากนะคะหมายถึงว่าการใส่ชุดอะไรต่างๆท่าต่างๆคือตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวที่ไม้ดาบ
ดาบ
หนักหนักมากก็เลยแบบต้องใช้เวลาฝึกนิดนึงค่ะแต่ว่าหลิงรู้สึกว่า เคนโดเป็น กีฬาที่มีเสน่ห์ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าได้ลองดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเหมาะกับตัวละครเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตัวละครป้องกันตัวเอง
น้องไอล่าซาซินา
ศาสินาคือแม่แม่ชอบรอมากไอล่าศาสินาเนี่ยน่ารักจะตาย
ก็โศกเศร้าหมองประคองอารมณ์ EP แรกออกมา
เออโศกเศร้าเลยชีหายไปฮ่องกงไงไม่บอกกันสักคำ
ตกลงชีไปฮ่องกงเหรอ
อ้าว
เอายังไม่รู้เปล่า
อ้าว
เพราะเหรอคะ
ไม่
ชีหายไปแต่ไม่ได้บอ
5 4 3 2
ไม่
ไม่ไปไหนไม่ได้
กว่าไปไหน
มันมีฉากแบบที่เห็นตั๋วเครื่องบินแล้วมันเขียนว่าฮ่องกงอยู่
อ่า อ่าอ๋อคนดูดูไม่ละเอียดเนี่ย
อ๋อ
เขารู้กันใช่ค่ะก็วันนี้หายไปไม่บอกวันหน้าถ้าเราเป็นดาราตัวท็อปก็โทรมาได้ค่ะ
นี่
เออ ว่างเสมองับ
ค่ะพี่เชอรี่ค่ะคนรอการปรากฏตัวของพี่เชอรี่
คุณเชอรี่
พี่ออกมาเลยนะคะ <laughs> พี่ออก
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
อาทิตย์หน้ามั้งคะน่าจะอาทิตย์หน้าค่ะ
อาทิตย์ เออ
เป็นยังไงคะจะมาปรากฏตัวในลุคแบบไหนยังไง
ลุคที่ <laughs> ลุคที่เครียดเนี่ยแหละค่ะที่แบบกระโปรงแหวกแล้วต้องแบบมีท่าพิเศษนะเนาะ
มันเป็นความท้าทายยังไงบ้างคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
<laughs> ค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ใช่ไหมคะความท้าทายคือเชลี่อะแบบเหมือนไม่ค่อยได้รับเชิญเล่นแล้วพอรับเชิญอ่ะมันก็เป็นอะไรที่เราต้องเหมือนปะติดปะต่อเรื่องอ่ะเพราะเราจะโผล่มาอย่างละนิดอย่างละหน่อยในแต่ละตอนอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาจะมีแบบว่าเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันเราก็จะต้องเอ๊ะอันนี้มันอันหนึ่งหรืออันสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แต่การปรากฏตัว ออกมาเป็นแบบ ยังไงคุณแฟนอยากให้แฟนๆรอดูยังไงบ้างคะ สำหรับพี่เชอรี่
<laughs> ดูน้องๆเถอะค่ะ <laughs> ของเชอรี่ก็คือเหมือนเป็นตัวแถมก็ได้ค่ะ <laughs> ใช่ใช่ ไม่ต้องรอดูไม่ต้องรอดูเพราะว่า
รอดู
คนมีแต่คนรอดูพี่เชอรี่
รอดูรอดูพี่
ทุกคนรอดูพี่เชอรี่เลย พี่เชอรี่มีเต้นด้วยนะ
ขอเอ้ย ใช่
มันจะมีความว้าวหรือเซอร์ไพรส์อะไรพิเศษบ้างไหมครับสำหรับตัวของพี่เชอรี่เอง
สำหรับตัวนี้เหรอคะจริงๆแล้วก็คือ เหมือน
พี่นายเลย
ใช่ตอนแรกคือหลิงได้พักอ่ะ แล้วพอเห็น action นี้แบบอดใจไม่ไหว ต้องเดินลงไปไปดูเลยอ่ะ หน้ามอว่าเป็นยังไง แต่ละคนก็คือวิ่งขึ้นวิ่งลงไม่หยุดเหงื่อแบบ ต้องบอกว่าแต่แกงก็คือทุ่มเทให้กับ action จริงๆค่ะ
ตัวเป็นไอดอลสาวถือตัว
ค่อนข้างถือตัว ใช่เราจะไม่เอาหน้าไปใกล้กับคุณบริการนี้อะไรอย่าง
แต่อีก
เอ๊ะ
นี้
เออไม่มี
อะอะ
ไม่มี
ยังไงนะ
แต่ว่ากฎของบอดี้การ์ดต้องอยู่ใน
อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มี
สายตานะ
ใช่อยู่ระดับสายตาใช่ไหมคะ
เออต้องอยู่ในสายตานะ
เออแล้วระดับสายตามันเท่าไหร่ล่ะจะรู้ได้ยังไง
เออ ไหนไหนลองต่อบทหน่อยได้ไหมต่อบทหน่อยได้ไหม
เออแล้วระดับสายตามันเท่าไหร่หรอคะคุณ VIP
ระดับสายตานี่มันเท่าไหร่เหรอคะ
ก็สายตาเท่าไหร่ครับ
เท่านี้เท่านี้
เท่านี้
อ๋อ
หรือว่าเท่านี้ โอ้โหเสียงชัดชัดชัดเลย
โอเคนะคะ